เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมกับช่อง เอทีมินิฟาร์ม ครับผม นี่มาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผมนี่จะเป็นตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันนะครับประมาณเที่ยง จากคลิปที่แล้วครับถ่ายทำไปตอนกลางคืนนะให้เบิ่งว่ากินใบข้าวโพด นะมันก็บ่ค่อยชัดปานใดก็เลยมา ให้เบิ่งใหม่เลยครับนี่ครับตอนกลางวันก็จะแจ้ง หูแจ้งตาจั่งซี้เลยครับนี่เป็น ใบ ข้าวโพดนะครับ เขากินแบบ ไม่บรรยะบรรยังกันเลยนะครับเนาะ กินของต้นข้าวโพดนะครับใบข้าวโพดจะหอมนะครับ รู้สึกว่าได้กินแล้วหิวหนึ่งข้าวโพดไปเลยนะ ข้าวโพด สดๆนี่กินดีมากครับผมครับผมมันน้ำลายแตกกันเนาะเห็นตั๊กแตนกินก็ได้ นี่ตอนนี้ตั๊กแตนนะครับกำลัง ติดปีก ก็ประมาณสัก 5-60% แล้วครับ นะบางตัวก็ยังเป็น ตัวหัวตะปีกปงก็มีนะเพราะว่าผมเอาลงไข่2รุ่นถึง3รุ่นนะ เก็บไข่3รอบนะก็ที่นี่ก็เลยเอามาลงเป็นประมาณนี้เลย ก็สิใหญ่บ่พร้อมกันดอกแต่ว่าสิรอบนี้สิเอาไข่เทีเดียวครับผม ที่เหลือจับตัวขายเลยนะครับ อันนี้ฝั่งโน้นก็ นะ อาบแดดกันเลยนะครับซุ้มที่ ลอกคราบติดปีกแล้วเรียบร้อยเขาจะอาบแดดกันอย่างคักเลยครับเนาะ ซุ้มน้อยๆแน่ๆอยู่มื้อนี้ก็ โอ้ อัดโปรตีนสารอาหารไปก่อนนะครับเนาะเพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับตัวเขาเองนะอันนี้สิเป็น ฟักข้าวโพดนะครับเนาะ ให้นี่ก็ลืมถึงกินทีละน้อยอยู่ครับนะ กินอยู่กลมๆก็กินยากจังน้อยครับคันว่าสับๆๆจังน้อยนี่โอ้กินเบิดเกลี้ยงคราวเดียว นะ <laughs> ตอนนี้จะอัดฝั่งนี้จะเป็นใบข้าวโพดไปก่อนนะครับผมฝั่งพุ่นฝั่ง โล่งๆทั้งพุ่นนะ สิเป็นหญ้าหวานที่เห็นแต่ซากหญ้าหวานไปแล้วนะครับเนาะ ทั้งพุ่นเนี่ยอู้ตรงนั้นสิแดดจัดจังหน่อย พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับนอน กิน ทั้งกินทั้งนอนเลยนะ โอ้ นี่ หลายแห้งครับจักหน่อยก็สิผสมพันธุ์กันแล้ว ได้วางได้เก็บคงเก็บไข่กันได้เก็บขายแล้วครับบัดนี้รอบนี้ตัวบักใหญ่เลยครับ นะ เห็นอยู่นี่ นี่โอ้ตัวใหญ่นะครับรุ่นนี้ ตัวแม่นี่ตัวใหญ่เลยเอ้าตัวนี้คือไปอยู่ข้างนอกแล้ววะ ฮะ ตัวนี้ไปอยู่ข้างนอกซิ จับได้บ่ อ้าว โอ้เนาะออกไปอยู่จั่งใดล่ะเต้า ยังมีชีวิตอยู่ไหม อ้าวอยู่นี่แหละ อยู่นำหมู่ตัวนี่แหละ <laughs> อ๋อโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาดูการเคลื่อนไหวไม่ใช่มาอัปเดตให้พี่น้องชาวเกษตรกรที่ชอบเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเนาะ ให้ได้รับชมนะครับเนาะคันว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหลายๆเด้อครับเด้ออยากอ่านคอมเมนต์อยากมีคนเข้ามากดติดตามนะครับผม นะ เข้ามาซ้อมมาเบิ่งกันนะครับเนาะให้กำลังใจกันผม สำหรับคลิปนี้เอทีมินิฟาร์มนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อรอบหน้าอาจสิได้เห็นตั๊กแตนเข้าคู่กันแล้วนะครับเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ